เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไร
ลมแรงขึ้นมาเลย
โอ้
พี่นู่น
มีลมกระโชกด้วย เฮ้ยอะไร ใคร ใครนะ อยู่นี่มีดหมออยู่นี่พี่นะ อยู่ใกล้ตัวผมตลอดนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้านะอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีกับ
พี่ซ่าครับ Nine Official
ครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับจะทำการเดิน ป่าขึ้นไปนอนบน ดงเต็งรังอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะซึ่งระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่นะต้องขึ้นเขาลูกนี้ขึ้นไปอีกหลาย ลูกเขาเหมือนกันนะออกเดินทางตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนนี้บ่ายสามยังไม่ถึงไหนเลยเพื่อนๆนะ
เหนือโชว์
ยังไม่ถึงถึงไหนก็เหงื่อแตกเหงื่อซกกันแล้วเพื่อนๆนะก็โอเคเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะเพื่อนนะยังไงเนี่ยต้องขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพื่อนนะ
ครับ
ก็โอเคพี่เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อครับเพื่อนไป ลุยครับ
โอ้โห ทาง สุดยอดนะพี่นะ ป่าครับ
กินน้ำเยอะก็ไม่ได้นะพี่นะเจอที่เขาผม
ไป โอ้
กระบอม ตันเยอะ
ไป ไปครับ โอ้ ทางมา โอ้เบิร์ด
จอด
ถึงครึ่งทางยัง
ยัง
ฮะ
ยังเลย
โอ้
อีกไกลอยู่พี่เพื่อนเลย
โอ้ โอ้
ไม่ใช่ใกล้ๆเหมือนกันระยะทางที่มาแล้วเนี่ย
เอาเรื่อง
ตัวเปียกทั้งตัวแล้วตอนนี้แต่ถ้าขึ้นไปถึงข้างบนอ่ะ
เปียกไปหมดแล้วครับ
หายเหนื่อยแน่นอน
แล้ว
ใช่พี่
ดูทางนะพี่นะ เขา ลูกนี้
อีกไกล ลุยต่อพี่เพื่อน
ไป เอาเรื่อง โอ้ย
สุดยอด
โดนในเบิร์ดพามันเชือดอีกแล้ว เออ ไปครับลุยต่อ น้องเบิร์ดทิ้งระยะไปไกลแล้วนะพี่นะ เออพี่เอ้ย สุดจริง ไปได้ยินเสียงแว่วๆว่าใกล้ถึงแล้ว เออ ดูนะพี่นะ ป่า เบิร์ดถึงไหนแล้ว โอ้ น้องเบิร์ดไปไวมากนะครับ น้องแก ชินแล้วเดินป่า แต่ผมนี่ดิ ขาลากลิ้นห้อยแล้ว โอ้ ดูข้างบนโน่น โอ้ ไป เอาเรื่อง ลุย ดู น้องเบิร์ดมานั่งรอสบายใจพี่เอ้ย เออ อีกไกลไหม ฮะ เป็นไงบ้าง ขนาดเองยังเหนื่อยเลยพี่ขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ สุดจริง เฮ้ยขอนั่งพักสักแป๊บนะพี่นะ เออ เฮ้ย อ่า เราก็มาถึงเขตป่าอุดมสมบูรณ์แล้วนะพี่นะ ดูครับบรรยากาศโอ้โห บรรยากาศ ขอให้เย็นแล้วนะครับพี่ พระอาทิตย์ ย่ำเย็นแล้ว แสงสีทอง ยามบ่ายเย็น เห็นแล้วงามตาดีจริง ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อ่าป่า ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากโอ้โหเขียวขจีเลย โดนฝนมาพักนึง เห็นธรรมชาติแล้ว รู้สึกชื่นใจ
ระวังลิงนะพี่คืนนี้
ฮะ
ระวังลิง
มีด้วยเหรอ
ต้นไม้บนนะ
โอ้
มันมากินต้นไม้มันก็หัก
เออ นี่ ป่าอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่า นานาพันธุ์นะพี่นะ เออ
เป็นไงพี่เหนื่อย
เอาเรื่อง
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ฮะ
มาบอกใกล้เหมือนนี้กลัวที่หายไหลใกล้แหละ
เออ
กี่ใกล้แล้วพี่
ฮะ
กี่ใกล้แล้ว
ฮะ ไป ลุย เออ
ลุยกันต่อ
น้องเบิร์ดมาเจอผึ้งโพรงนะพี่นะ เป็นไง
มันเป็นแบบนี้ เจอไหม
ผึ้งโพรงนะพี่นะ
เฮ้ยพี่มันแตกรัง
เออ
มันเป็นร่างไง
เออ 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 สุดจริงไป
โอเคลุยต่อ
ไปลุย โอ้ ถึงยังน้อง โอ้เริ่มชักจะหิวข้าวแล้ว ดู น้องหมาก็ทน ทนจริง เออ เออ อ๋อ อ๋อ ตรงไหน
เดี๋ยวผมดูทำเลก่อน
อ่า เราก็มาถึงจุดแล้วนะพี่นะ จุดที่ ผมกับน้องเบิร์ตจะผูกเป โอ้ โอ้ ขอวางสัมภาระก่อนแล้วกันเออ เออ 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 นี่ครับน้องเบิร์ต จะผูก ต้นนี้ ไปนี่ แล้วก็ต้นนั้นนะพี่นะ ก็จะเป็น สามหูสองเปเราสองคนพอดี อ่ะโอเคครับ อ๋อ โอเค
โอเคเพื่อนๆของผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวปลูกเปเสร็จเดี๋ยวผมจะประกอบอาหารแป๊บนึงนะครับ โอ้โห วิวอย่างสวย
เป็นไงอ่ะ
วิวสวยมากพี่
โอ้โหบรรยากาศพี่เอ้ย
ได้ไหมพี่
บรรยากาศอย่างแจ่ม
ได้ละ
เดี๋ยวตรงนี้พี่
ได้ขอภาษาก่อน ร้อนมากเพื่อนๆ ทำไม่ได้แต่พี่พูดตอนนี้ก็ได้แต่จุงกับของผมอะนอนต้องชั้น ได้ปะ ร้อน
ยังไง
น้ำกำลังนี้ซีเอาให้หมดนะ
โอ้โห พี่เอ้ย
สุดยอดเลยพี่
หายเหนื่อย อ๋อลุงเบิร์ตก็ กำลังทำการก่อไฟนะครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวก่อไฟทำอาหาร ทำอาหารเสร็จแล้วก็
นอนครับ
อ๋อ
นอนพักครับ
ครับจะเริ่มพักผ่อนกันแล้วก็ จะค่อยๆอัปเดตสถานการณ์ให้ เรื่อยๆนะครับพี่ครับ อ๋อ วันนี้มากับพานเบิร์ดนะครับ สุดจริง ขาลากลิ้นห้อย โอ้แต่มาถึงตรงนี้ก็ บรรยากาศนะพี่นะ ป่า หายเหนื่อยเลย โอเคครับ
เพราะเวลาช่วงนี้สัตว์ป่ายังไม่ค่อยจะเดินนะเพื่อนนะแต่เมื่อกี้เห็นกระรอกอยู่สองสามตัวนะครับด้านบนเนี่ยมันตายกลับไปไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนจะไปรังหรือเปล่านะเพื่อนนะ โอเคเพื่อนยังไงพวกผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์ ให้รับชมเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ยเสียงอะไรเบิร์ด
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ฮะ เจออะไรไหม
ไม่เจอ
เฮ้ย
โอเคครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะ
นี่ช่วงย่ำค่ำนะพี่นะ
เนี่ย ค่ำๆ
อ่า พระอาทิตย์เพิ่งลับขอบฟ้าไป
สามทุ่มกว่าๆนะเพื่อนนะ
ครับ
ยังไม่มีวี่แววของเสียงอะไรนะเพื่อนนะแล้วเมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงเหมือนกลิ้งลงไป
อืม
ข้างล่างไม่รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์หรือเปล่านะเพื่อนนะสัตว์มั้งพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสัตว์หรือเปล่านะเพื่อนนะ น่าจะเสียงสัตว์นะครับ เหมือนเสียงสัตว์จะกลับที่หรือว่ากลับรังนั่นเองนะเพื่อนนะก็โอเคเพื่อนยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกนะเพื่อนนะเดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะเพื่อนนะ
อืม ครับ
พี่เพื่อนครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะครับเพื่อน ซึ่งตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ง่วงนอนพอสมควรแล้วเพราะเดินมากับพิซซ่าเนี่ยระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆนะครับเพื่อนนะ
ครับ
เสียงกลิ้งลงอีกแล้ว
เสียงอะไร
นะครับเสียงกลิ้งหินเอ้ยเสียงหินกลิ้งลงไปข้างล่างนะพี่ก็ถ้าไม่เจอผมเปิดคลิปหรือว่าอัปเดตแล้วเนี่ยอาจจะนอนพักนะครับเพื่อนนะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามเช้านะเพื่อนนะ
อือฮึ
ก็โอเคพี่เดี๋ยวเราสองคนนอนพักดีกว่า
ครับ
นะครับในค่ำคืนนี้ไม่น่าจะเจออะไรนะเพื่อนนะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงวี่แววของสัตว์เลยนะเพื่อนนะได้แต่พวกหินหล่นกลิ้งหล่นนะเพื่อนนะเวลาส่องก็ไม่เจอกับอะไรนะเพื่อนนะ
อือฮึ
โอเคพี่ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในยามเช้าเพื่อนนะบ๊ายบายครับ
เฮ้ย เสียงอะไรเบิร์ด
พี่ซ่า
ฮะ
เสียงคนเดินเหรอ เสียงสัตว์ป่า เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไร
ลมแรงขึ้นมาเลย
โอ้
พี่นู่น
มีลมกระโชกด้วย
เฮ้ย
อะไร ใคร ใครนะ
อยากทำหมอ
อยู่นี่มีดหมออยู่นี่พี่นะ อยู่ใกล้ตัวผมตลอดนะ เผื่อฉุกเฉินนะเผื่อมีอันตราย
นั่นนะ
อะไร
ป้าครับ ป้าครับ
ใคร
ป้าครับ ป้าไม่มีหัวไฟเดินยังไงอ่ะ เฮ้ย แล้วรุ่นอะไรอีกวะ
ใครมาเดินในป่าค่ำค่ำกลางคืนค่ำค่ำมืดมืด
น่ะ
ใคร ใครครับ มาได้ไง
พี่จับมีดเลย จับมีดเลย ไม่ไว้ใจละ
ใครครับ ไปเรียกไม่ตอบ โอ้น้ำลายเหนียวเลย อะไรวะเนี่ย
เอ้า แล้วผู้ชายหายไปไหนเลยวะ
เอ้า
เฮ้ย ป้า เฮ้ยเฮ้ย
ใครครับจะไปไหน
ป้า จะไปไหน
มาได้ไง ถามไม่ตอบ
ป้าจะไปไหน ป้าจะไปไหน ป้าครับ หันหัวหนีไป
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยไปนู่นแล้วโคตรไวอ่ะ เห็นไหม
เบิร์ด
สองคนพี่
เสียววะ
ยังไงสองคน
เฮ้ย ไปไหนอะ
อยู่นู่นคนนึง
อยู่ไหน
เนี่ย จะเดินขึ้นเขา
อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย ถามไม่ตอบ
เฮ้ยคนนู้นเดินมานี่แล้วพี่ ระวังระวัง
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
บ้าอะไรวะเนี่ย ไปไหนวะ
ไหน ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไร พี่อย่าลงจากเป
ไม่ลงไม่ลง
ไปไหนละ
เฮ้ย
แล้วหมาเราหายไปไหนวะ หมาก็หายไปเลย
ดีว่าขีดเส้นอาคมรอบ รอบรอบบริเวณแขนเปไว้นะพี่ๆนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจอกับอะไร
ตอนนี้เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วพี่เพื่อน
โอ้โห ป่าเขาลำเนาไพรนี่
ไปไหนแล้ววะพี่
แฝงไปด้วยความลี้ลับจริงๆไหน เฮ้ย เสียงอะไรทางนั้น บนต้นไม้
เฮ้ย
มีอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเสียงอะไรข้างล่างอีก เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
นู่นไง
ใครอะ
ทรงแก่จัดเลย
ใคร
พี่อย่าไปทัก เจ้าป่าเจ้าเขามา มาทั้งผัวมาทั้งเมียเลยทีนี้
ผมไม่ได้มาลบหลู่อะไรกันนะ
มานอนป่าเฉยๆนะครับ
ถ้าพวกผมไปทำอะไรให้ไม่พอใจก็ ขออภัยกันด้วยนะครับ พวกผมมานอนป่าเฉยๆ
พวกผมมาตั้งแคมป์เฉยๆนะ ถ้าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาลูกช้างก็ขออภัยถ้าทำผิดป่าหรือว่าเหตุเหตุอะไรที่ต้องทำให้ ท่านโมโหนะ ลูกช้างขอโทษนะ ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าโกรธอย่าเคืองลูกหลานนะ
เสียง
พี่ถ้ามาอีกรอบหนึ่งพี่แผ่เมตตาเลยนะ
เสียง เสียงมา
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
มาโผล่นี่แล้ว พี่แผ่เมตตาเลย แล้ว ถ้าจะมารับบุญก็มารับด้วยกันนะ
ใคร
ไปไหนแล้วอีกคนนึง เป็นคนหรือผีวะพี่
ถามไม่ตอบ
ไม่มีไฟด้วย นู่นไง
แล้วเดินมาได้ไงมืดๆค่ำๆบนป่าบนเขา อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย แผ่เมตตาพี่
จำไม่ได้
จำไม่ได้อีก สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันและกันเลย
มันไปมันขึ้นมา
เฮ้ย
มาเอาบุญบอกว่าพี่
เฮ้ย
สัพเพสัตตา ทั้งในสัสสะโตโตหะโตสัมโภ
พวกผมไม่ได้มาลบหลู่อะไรนะถ้าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาก็ขอผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ พวกผมมาพักค้างอ้างแรมเฉยๆนะ
เหมือนจะหายแล้ว
เฮ้ย
เหมือนเขาจะเดินหายไปแล้ว
มันอะไรกันแน่วะ
เหมือนเขาจะเดินหายไปแล้ว
ฮะ
สงสัยต้องการบุญเปล่าพี่
เจอไหม
เหมือนมันจะหายไปแล้ว
หาย ฮะ
เงียบไปแล้ว หายไปเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะพี่เพื่อน
ขึ้นเขาไปหรือยัง
หายไปเลยพี่
ถามอะไรก็ไม่ตอบ
เออ เมาบุญเปล่าวะ
ไม่รู้
มารับบุญเปล่าพี่เพื่อน
คนหรือผีหรือสิ่งลี้ลับ
แต่ไม่น่าจะใช่คนแน่นอนพี่เพราะมันไม่
เดาไม่ออก
มันไม่มีไฟฉายมาเลย
ยังไงก็เตรียมระวังด้วยเบิร์ด
คืนนี้ต้องนอนระวังระวังกันแล้วแหละ
มีดหมออีกเล่มยังอยู่กับเองใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋าข้างๆ
โอเค อย่าเผลอนะ เงียบไปแล้วหายไปแล้ว มาเบิร์ดลองปิดไฟอยู่เงียบๆกันก่อนสักพักดีกว่าปะ
ได้พี่ ลองปิดไฟ ระวังภัยกันสักพักหนึ่งพี่เพื่อน
เฮ้ยเบิร์ด เสียงอะไรเบิร์ด
จาก
ฮะ
มีเสียงหินหล่นเลย
โอ้ย ไม่ได้นอนดีเลยเว้ย
เฮ้ย พี่ ออกมาจากหลังต้นไม้เลยเจอต่อหน้าต่อตาเลย
อะไร ที่ไหน
นั่นน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะเมื่อกี้อยู่จากต้นไม้ใหญ่โผล่ออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ใคร
เอ้า
ใครครับ
ตีสามกว่าๆแล้วนะ
ใครครับ
นอนกึ่งหลับกึ่งตื่นเพื่อนเพื่อน
ถามไม่ตอบ เฮ้ย
มันถามไม่ตอบเลย
มันคนหรือผีวะ แล้วมันเดินยังไงไฟมันไม่มี
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครครับ ใครอะ
ถามก็ไม่ตอบ
อยู่ใครอยู่มันนะครับ อย่ามายุ่งกันนะ เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปทักพี่ อยู่เฉยๆ
อะไรกันวะ
บอกมันเดินมา
มันอะไรกันแน่
มันเดินได้ไงวะ
บ้าหรือเปล่าวะ มันเดินได้ไง ดึกดื่นค่ำคืนมันนี่
แล้วตัวผู้ชายหายไปแล้วนะ
เฮ้ย
แต่เมียมันผู้หญิงเนี่ย
ลมกันโชกแรงด้วย
ลมแรงเลยเนาะ
โอ้
ที่แรกไม่มีลมแม้แต่แอะเดียวพี่เพื่อนพอเรามาปุ๊บลงแรงปั๊บเลย
เออ ดู
หายไปแล้ว พี่นอนนอนปิดไฟฟังอีกรอบนึง
ฮะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ตีสามกว่าๆใกล้จะเช้าแล้วเหมือนกัน
อ้าว โอ้ย
นอนพัก สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนลุงป้านะอาในยามเช้าด้วยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ว่าเจอกับอะไรนะเพื่อนนะ เหมือนมีหญิงกับชายนะครับเดินอยู่บริเวณด้านล่างนะเพื่อนนะ เดินไม่มีไฟฉายไม่รู้เดินได้ไงนะเพื่อนนะแล้วตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนนะ ยังไงเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราใช่ไหมพี่
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยพี่ซ่าพี่ซ่ากลัวมาก
อากาศดีมาก
กลัวไหมพี่
ไม่รู้
ไม่รู้
ในป่าในเขาไม่รู้เจออะไรวะ
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะว่าจะเจอเพราะว่าตรงที่ผมมาตั้งแคมป์เนี่ยมันคนละจุดกับที่ผมไปกับพี่หนึ่งเลยนะเพื่อนซึ่งที่ผมไปกับพี่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านนู้นเลยนะเพื่อนนะคนละทิศคนละทางเลยนะครับเพื่อนนะก็โอเคเพื่อนนะยังไงนะพวกผมสองคนเนี่ยขออนุญาตเดินลงเข่ากลับบ้านก่อนเพื่อนนะไว้เจอกันในยามเช้าเพื่อนขอบคุณครับ
ครับ